ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ ได้ขึ้นมาหัวเมืองบางกอกนะคะ เพื่อทำการนะคะ เล่นละครเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิด
ภาพยนตร์ด้วย
ภาพยนตร์นะคะ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์โทษด้วยนะคะ หอแต๋วแตกแหกโควิด ปังปุริเยนะคะ ขอให้ปังเลิศเชิดด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องปังเป็น number one นะคะ number one นะน้องนะ ต้อง number one ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางกี่วันครับกว่าจะมาแบบ หัว
หัวลำโพงเนี่ยใช่ไหมกว่าจะถึงกรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้เวลา 21 ชั่วโมงค่ะ นั่งรถจากสถานีวัดช้างให้สู่สถานีบางกอก 21 ชั่วโมงค่ะ
โดยมีเจ้าทิพย์ปฏิบัติหน้าที่
ใช่ ใช่ โดยมีเจ้านางอนันทิพย์ติดตามมาด้วยค่ะ
<laughs>
การนั่งรถไฟมาถามว่านะคะ ชีวิตจริงของแม่หญิงลีแล้วก็น้องเขานะคะ เราต้องการความเรียบง่าย แล้วก็ต้องการโดยสารมากับรถไฟ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเรามาถึงที่นี่เราก็โอ้ยโอเคมากค่ะ แล้วก็แรงใจแรงเชียร์อย่างล้นหลามนะคะ ที่ไปต้อนรับที่สถานีหัวลำโพง แม่หญิงลีมีความปลื้มใจมากขอบคุณค่ะ
อย่างพี่ทิพย์เองตื่นเต้นไหมคะก่อนที่มาพร้อมกับแม่หญิงลี
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
อืม
แต่ก็เตรียมการมาอย่างดีนะคิดว่านะ
เออนาทีนั้นนาทีนั้น
ไม่คิดเลยก็ทีแรกคิดว่าน่าจะประมาณ 20-30 อะค่ะ เพราะว่ามี FC ทักมาทางช่องทางเพจแล้วก็เฟซส่วนตัวว่าจะมารับที่หัวลำโพง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะมากๆเลย
ทำให้เราสองคนตั้งตัวไม่ทันเลยไหมครับวัน
ใช่
ใช่ตั้ง
นั้น
ค่ะ
ตัวแบบไม่ทันแล้วก็นะคะ เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากระแสของเราจะติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้วก็มีคนรักคนชอบเราขนาดนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแม่หญิงลีแล้วก็น้องทิพย์นะคะ จากนะคะเมืองทิพย์ของเรานะคะ มาแสดงหนังครั้งนี้ก็ขอให้ปังปุริเยค่ะ
ถ้าย้อนเวลาไปได้บนรถไฟอยากจะม้วนผมให้สวยๆเป๊ะปังก่อนลงไหมครับแม่
ถ้าว่าทำได้แบบนั้นแม่หญิงลีต้องการแต่งหน้าแบบฉ่ำๆจะได้ลงมารับ FC แบบสวยๆไงคะ
<laughs>
อย่าใช้คำว่านั้นเลยนะขอว่านะคะ
เฮ้ย
ขอว่า
เยือน มาเยือนกรุงเทพ
ขอว่าให้เดินทางมาก็แล้วกันนะ เป็นครั้งแรกค่ะนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ว่า มาถึงหัวเมืองบางกอกเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่หญิงลีในชีวิตนี้ไม่เคยเดินพารากอนไม่เคยไปรู้จักสถานที่ใด ๆ เลย นอกจากสนามหลวง เพราะฉะนั้น ชีวิตนี้ผู้มีความภาคภูมิใจมากแล้วค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดไหนครับแม่
ใช่ ก็คือจากที่สถานที่ที่เราไม่เคยรู้จักจากสถานที่ที่ว่าเราไม่เคยมา กลับได้มาแล้วก็ได้เจอผู้คนที่ไม่เคยหุ้มล้อมตัวเราไม่เคยให้ความรักความเมตตาเราขนาดนี้ เราก็ได้มาเจอจริง ๆ ค่ะ กับความรักที่เขามอบให้เขาทั้งมีแกงมาให้เสื้อผ้ามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเรื่องจริงแล้วก็เราต้องพูดแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับของทุกชิ้นที่ว่า FC มีน้ำใจนะคะ ส่งต่อมาให้แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าพร้อมน้องทิพย์ขอบคุณค่ะ
ชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมครับพี่หญิงลีชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะไหม
อะไรนะ ถามว่าเปลี่ยนไปแต่เมื่อก่อนไหมมันก็เปลี่ยนแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่ว่านะคะ เพราะว่าแม่หญิงลีต้องรับภาระก็คือทางบ้านอีก ก็คือนะคะ ทางบ้านของแม่หญิงลี ห้องน้ำห้องครัวก็ยังไม่มีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่พศน่ะมีกำลังทรัพย์ให้เมื่อกี้ แม่หญิงลีกราบขอบพระคุณด้วยอย่างสูงนะคะ ที่ว่าได้กลับไปรักษาแม่ทั้ง3โรคที่มารุมเร้า เพราะว่าแม่หญิงลีเหลือร่มโพร่มเดียวแล้วนะคะ ร่มโพแก้วอ่ะ เหลือร่มโพต้นนี้ต้นเดียวแล้วร่มโพทองได้ไปแล้วนะคะ เป็นเวลา3 ปีแล้ว เหลือร่มโพแก้ว เพราะฉะนั้นอาหารอะไรก็ได้ที่ว่าได้ตังมารักษาแม่จุนเจือครอบครัว แม่หญิงลีทำหมด แล้วก็วันนี้ก็มาถึงแม่หญิงลีขอบคุณมาก ขอบคุณสื่อทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยนำเสนอข่าวไปในทางที่ว่าโอเค แล้วก็มีกระแสติดตามแม่หญิงลีขอบคุณมากค่ะ ทุกๆช่องเลยนะคะ โอเคค่ะ
อาจารย์ทิพย์บ้างตั้งแต่แบบว่าเริ่มต้นมากับเขาจนถึงวันนี้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นถึงความยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากตอนนี้ก็มีแฟนคลับอะค่ะเข้ามาแบบขอถ่ายรูปหรือว่ามาคอยให้กำลังใจมาคอยติดตามเยอะมากก็รู้สึก แบบภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับแม่มากๆที่มีแฟนคลับเข้ามารักแม่เยอะมากค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้ว
เยอะ
ก็นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะ แม่หญิงลีจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ แม่หญิงลีได้มีจุดยืนนะตรงนี้ เฟซก็เล่นไม่เป็น โซเชียลก็เข้าไม่ถึง แต่เพราะคนนี้นะคะที่เป็นแรงผลักดันที่แม่ได้มีวันนี้นะลูกนะ
โอ้ยเลิศล่ะ
แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ
เออ
คิดการใดสมความปรารถนานะน้องนะ แล้วก็ขอให้เจริญเจริญค่ะลูก
ร้อง ไม่ยินร้องจริง
ค่ะ ไม่ต้องลองไม่ต้องลองไม่ต้อง
โอ้ ย
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองโอเค number one
พี่ทิพย์มีอะไรอยากจะบอกพี่หญิงลีไหมตั้งแต่ เริ่มมาด้วยกันจนถึงวันนี้อะพี่
ก็อยากจะบอกว่ารู้สึก อืม อะไรที่แบบว่าเคยทำแบบเคยแกล้งเคยอะไรกันมาแบบแรงๆบางทีแม่ก็โกรธจริง คือโกรธเลยนะโกรธจนแบบบล็อกเฟซบล็อกเบอร์โทรศัพท์ใช่บ่อยมากแต่ก็ยังกลับมาแบบทำผมด้วยกันแล้วก็พากันมาถึงวันนี้ก็ขอโทษแม่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่แบบเคยล่วงเกินไปแรงๆเคยแกล้งไปแรงๆอะค่ะ
บอกเป็น
ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ก็ให้อภัยแล้วก็เราก็เป็นแรงผลักดันให้แม่กับน้องทิพย์นะคะให้สู้ต่อไปเพราะฝันที่อยู่ข้างหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้งานติดต่อมาเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะลูกเยอะอยู่นะ เยอะอยู่
อ่ะ แม่อย่างเรื่องนี้หลายคนก็แบบโฟกัสค่าตัวค่อนข้างแบบพอสมควรเลยว่าเออพี่พศให้แบบค่อนข้างจะแบบ เยอะ
ในการนี้แม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามีผู้จัดการนะคะต้องคุยกับผู้จัดการเพราะว่าแม่นะคะ ก็คือมีงานอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ก็คือติดต่อทางผู้จัดการแล้วก็เขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ
มันตอนนี้งานอวยพรต่างๆคือยกเลิกแล้วใช่ไหมคะ
คือตอนนี้มีผู้จัดการมาดูแล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะว่ามันไม่ทันเนาะ
เพราะว่าหนึ่งนะคะเราไม่ให้โดนสาปก็คือถ้าสิ่งไหนที่เราทำไม่ทันหรือเราไม่ทำให้เขาไม่ได้เราก็ไม่รับค่ะเรารับเฉพาะสิ่งที่ว่าเราทำได้แล้วก็เรามีเวลาให้กับเขานั่นคือรับแต่ถ้าว่ามีงานมาแบบเยอะๆแล้วก็คลิปอวยพรเขาต้องการเหมือนถ้าว่าน้องก็ส่งมาคืนนี้พรุ่งนี้เราต้องทำให้แล้วถ้ามันไม่ทันถ่ายหนังบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องงดรับไปก่อนนะลูกนะขอโทษน้องเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ด้วยแต่ว่านะคะแม่หญิงลีจะทำตัวน่ารักติดดินเหมือนกับที่ทำคอนเทนต์ไว้กับลูกๆเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องภาพยนตร์ของพี่พศก่อนเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็ดูแลแม่ด้วยใช่
ว่า
ก็คือ
ไหมคะ
ใช่
โฟกัสก็คือว่ามุ่งแต่ แบบ
คือ
มุ่งแบบโฟกัสอะไร
เวลาพักอะไรอย่างเงี้ยแม่มีไหมครับแบบเวลาพักผ่อนหรือว่าเวลาแบบพักผ่อน
อะไรนะคะ
ช่วงนี้แบบพักผ่อนน้อยไหมคะหรือยังไงมีเวลา
หรืออะไรอย่างเงี้ย เออน้อยไหมแม่
ก็คือนะคะแม่หญิงลีมีความแกร่งมาก็คือพักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งหมายก็พอแล้วอย่าลืมนะคะชีวิตคนเราโอกาสไม่ได้มาง่ายๆนะลูกนะเพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสเขาหยิบยื่นมาให้แล้วถึงจะเหนื่อยจะล้ายังไงเราต้องทำให้มันดีที่สุดและให้มันปังที่สุด number one ค่ะ
มาอยู่กรุงเทพครั้งนี้จะอยู่นานแค่ไหน
น่าจะเป็นเดือน
น่าจะเป็นเดือนนะเพราะว่าเราถ่ายหนังเนี่ยมัน ก็หลายคิวหลายนั้นอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าแม่หญิงลีลืมไม่ได้นะคะก็คือต้องกลับไปพาคุณแม่ที่ยังอยู่ที่บ้านเนี่ยที่ไม่สบายเนี่ยต้องไปจัดการเพราะว่าคิวคุณหมอเขาก็มาแล้วเดี๋ยวถ้าว่านะคะมีงานเคลียร์งานคิวถ่ายหนังอะไรเสร็จแม่ต้องบินกลับเพื่อไปรักษาแม่ทำตามที่ พี่พศให้ไว้ก็คือนะคะ FC ที่เขาดีๆแล้วก็พี่พศที่ว่าเขามีแรงใจแรงเชียร์ที่ว่าจะให้แม่หญิงลีนะคะรักษาแม่ต่อไปก็คือให้แม่ได้อยู่กับแม่หญิงลีไปนานๆนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์แม่หญิงลีจะไปใช้ในการรักษาของคุณแม่แล้วก็นะคะขอให้พี่พศมีงานแล้วก็มีหนังออกมามีเรตติ้งปังๆปุริเยตลอดไปค่ะ
อย่างตอนนี้
ที่มาอยู่กรุงเทพอ่ะที่บ้านใครดูแลแม่ลูกดี
เออกำลัง
ตอนนี้ก็ยังวางใจใครไม่ได้ถึงอยู่กับคนอื่น แต่ว่าเขาไม่ได้มาแบบถึงมีน้องนะมีน้องแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจอะค่ะเขาไม่ค่อยจะสนใจในชีวิตครอบครัวสักเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นที่เป็นเสาหลักเลยที่แม่หญิงลีต้องดิ้นรนมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็คือตัวแม่หญิงลีเองจะต้องดิ้นรนพาแม่เพราะกี่ครั้งกี่คราแล้วเขาก็ แบบพี่น้องเนาะเขาก็มีครอบครัวไป เราก็ไม่ว่าเขานะ เพราะว่าครอบครัวเขาก็แยกออกไปจากครอบครัวเราแล้ว แต่ว่าความเป็นแม่ลูกกันเนี่ยแม่หญิงลีต้องพารักษาอยู่ตลอดเวลาเสียค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะลูกนะ เพราะว่าค่ายาของ
พี่พอพูดอย่างนี้กลัวไหมเดี๋ยวจะเกิดเป็นดราม่าในครอบครัวว่าเออคนอื่นไม่ดูแลแม่
ไม่ดราม่าค่ะ เพราะว่านะคะ เพราะว่าในคนในครอบครัวแม่หญิงลีก็บอกมาตลอดว่าในช่วงนี้ให้ย้อนกลับไปช่วยดูท่านหน่อย เพราะว่าเรามาทำงาน แล้วน้องก็เข้าใจแล้วก็โทรมาถามอยู่ว่า ทำงานเป็นไงบ้างแม่หญิงนี่ก็โทรกลับไปว่าน้องเป็นไงบ้างดูแม่เขาก็บอกว่าโอเคดี เพราะฉะนั้นเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ แล้วก็ไม่มีดราม่าในครอบครัวแน่นอนค่ะแม่หญิงลีสัญญานะคะ
พี่หญิงลีที่บอกว่าพี่หญิงลีจะไปทำฟันนี่คือจะทำจริงเหรอหรือว่าไง
เออยังไง
ก็เดี๋ยวเรา
จะทำ
ถ้าว่ามีคุณหมอแล้วก็มีคิวมาแม่หญิงลีทำค่ะ เพราะว่าฟันแม่หญิงลีนะคะ เป็นคนบ้านๆมันก็กินหมากกินอะไรตามปกติเนาะบอกกันตรงๆก็คือมันจะมีคราบหินปูนหรือว่าคราบนั้นน่ะคราบฟันน่ะคราบหมากคราบฟันน่ะมันก็ปกติธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักษาความสะอาดนะรักษาความสะอาดแต่มันเกาะไปนานแล้ว
อ่าไม่แต่นี่คือเราจะไปรักษาจริงจังใช่ไหมเขาติดต่อมายังมีโรงพยาบาลติดต่อ
ไม่หญิงกลัวไหมเนี่ย
คืออันนี้ลงมาติดต่อมาแล้วใช่ไหม
มายัง
ค่ะค่ะค่ะ
กลัวไหมเนี่ยถ้าไปรักษาจริงๆแล้วภาพจำของเราอะคือคุณฟันแต่พอทำรักษาแล้วมันไม่มีภาพจำนั้นแล้วอะ
เออ จำ
แม่บอกไปแล้วนะคะ แม่บอก FC ทุกคนหรือว่าเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แล้วก็คนติดตามแม่ไปแล้วว่า สิ่งไหนที่คุณบูลลี่ฉันมา ฉันต้องการที่ว่าถ้าว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันโอเคดีขึ้น ฉันก็พร้อมที่ปรับปรุงแต่ว่านะคะ การที่ว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คือยังคงเดิมค่ะ
อ่า
แม่หญิงลีคะ เตรียมพร้อมกับการใช้ชีวิตในฐานะคนบันเทิงยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมกับ
เป็นดารา
เป็นดาราเป็นนักแสดงแล้วเป็นดารา
อันนี้เป็นดารา
เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
แล้ว
เออนี่นัก
นักแสดงแล้ว
เตรียมพร้อมยังไงแม่หญิงลีก็พร้อมมาตลอดก็คือถ้าก็เปิดโอกาสให้เราก็ทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
แสดง
นะคะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้คือเป็นนักแสดงเรียกตัวเองเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วนะ
ถ้าว่าเป็นนักแสดงแม่หญิงลีก็จะแสดงให้ถึงบทบาทแล้วก็ถึงบทที่เขาให้มาก็โอเคแล้วค่ะนะคะ
แต่เราไม่ต้องเรียน acting ใช่ไหมหรือว่าเราฝึกมาอย่างดีแล้ว
โอ้ยถ้าเขาจะให้ฝึกก็แม่หญิงลีก็พร้อมค่ะเพราะเราเป็นนะคะเราไม่เคยแสดงหนังมาก่อนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีการซ้อมการอะไรมาบ้างค่ะ
แต่หนังพี่พจน์นี่100 ล้านหลายเรื่องแล้วนะคะแม่หญิงลีครั้งนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้พี่พจน์เป็นร้อยทะลุ100
อะไรนะ
ล้านหลายร้อยล้านไหมคะ
โอ้ยให้เป็นหมื่นล้านพันไม่ให้เป็นหมื่นล้านแสนล้านไปเลยค่ะ
อยากเจอดาราคนไหนไหมคะ
อยากเจอดารา
โอ้ยอยากเจอดาราคนไหนก็นะคะ อยากเจอแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อค่ะ
เออ
นะคะ แม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่ารานีค่ะ อยากเจอมากที่สุดเลย
แต่ล่าสุดเห็นแบบว่าพี่อ้ำพัชราภาก็มาเม้นสติกเกอร์ใต้คลิปแม่หญิงลีด้วย
ใช่ แล้วก็น้องเบลล่ารานีก็ได้คอกันทางผู้จัดการของเขา
อืม
โอเค
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอตัวจริง อยากพูดอะไรถึงพี่อ้ำพัชราภาไหมคะ
นะคะ ในนามของแม่หญิงลีนะคะ น้องอ้ำถ้าน้องอ้ำฟังอยู่นะคะ ถ้าว่าสื่อต่างๆนะคะ เสนอข่าวของแม่หญิงลีไปผ่านสายตาหรือว่าผ่านหูน้องอ้ำก็ขอบอกน้องอ้ำได้เลยว่าแม่หญิงลีคนนี้นะคะ ชอบน้องอ้ำแล้วก็ติดตามน้องอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ number one ในหัวใจเลยค่ะ โอเคค่ะ
แต่หลายคนสงสัยนะแม่หญิงลีว่าชอบแม่อ้ำแต่ทำไมมา cover ยุ้ยจิรานันท์
โอ้ เพราะตัวละครเพลิงพระนางอ่ะแม่อ้ำอ่ะแสดงเป็นเจ้าเทพเพราะฉะนั้นเขาร้าย แต่ตัวแม่หญิงลีจริง ๆ อ่ะ ชอบทำบุญเหมือนกับเจ้านางเสกราเทวี
เสกราเทวี
เออ
พี่ทิพย์ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
มีการแผ่ปากใส่ฉันแล้ว
ตัวพี่ทิพย์บ้างล่ะแบบชอบใคร
โอ้เพราะฉะนั้นต้องจับเจ้านางอนันทิพย์ลงหวายแล้วแหละ
ชอบ เจ้าทิพย์ชอบดาราคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ชอบเหมือนกันเลยแม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่าชอบเหมือนกันเลยจริง
แต่ครั้งนี้เราโคบเป็นแม่อ้ำนะเป็นเจ้าทีมอย่างเงี้ย
ๆคือก็ชอบแม่อ้ำมากที่สุดเลยก็แต่คือก็ชอบเหมือนเหมือนกันนะ
เออ ใช่
ค่ะ
แล้วเราก็มาแสดงกันได้ก็เพราะว่าความชอบของเรามันเหมือน่กันไง
ใช ใช่ค่ะ
ก็นะคะ ชื่อเสียงของเราทั้งสองคนดังออกไปจนถึงเมืองนอกเมืองนาแล้วแม่หญิงลีก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากที่ว่าทำให้เราได้มีวันนี้ แล้วก็ความดังความเด่นของเราเราก็ไม่ลืมตัวค่ะ จะเป็นแม่หญิงลีแล้วก็เป็นคนแบบนี้ตลอดไปค่ะเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ